คุณเคยรู้สึกไหม ยิ่งคุณพยายาม เขายิ่งเฉย ยิ่งคุณทัก เขายิ่งหาย คุณทำทุกอย่าง แต่กลับรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าในสายตาเขา ถ้าวันนี้ผมบอกคุณว่า สิ่งเดียวที่ทำให้เขากลับมาไล่ตาม ไม่ใช่คำพูด ไม่ใช่การง้อ ไม่ใช่การพยายามอีกต่อไป แต่คือความเงียบ ความเงียบที่ไม่อธิบาย ไม่เรียกร้อง และไม่วิ่งตามใครอีก คลิปนี้จะพาคุณเข้าใจ เจ็ด จิตวิทยาลึกของมนุษย์ ว่าทำไมยิ่งคุณนิ่ง เขายิ่งโหยหา ยิ่งคุณไม่อยู่ เขายิ่งกลัวจะเสียคุณไปตลอดกาล ถ้าคุณเคยเป็นคนที่ให้มากเกินไป และไม่เคยถูกรักษา คลิปนี้อาจเปลี่ยนวิธีที่คนมองคุณไปตลอดชีวิต ข้อที่ หนึ่ง ความเงียบคือการดึงอำนาจคืนมา โดยที่คุณไม่ต้องพูดสักคำ ในความสัมพันธ์เกือบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นความรัก มิตรภาพ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์เชิงอำนาจ สิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นคือ ใครรู้สึกมาก คนนั้นเสียเปรียบกว่าเสมอ และเหตุผลที่หลายคนถูกเมิน ถูกเฉย ถูกมองข้าม ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดีพอ แต่เพราะเขาแสดงออกมากเกินไป พยายามมากเกินไป ให้มากเกินไป จนอีกฝ่ายไม่ต้องพยายามอะไรเลย แต่เมื่อวันหนึ่ง คุณเลือกนิ่งเงียบ ทุกอย่างจะเริ่มเปลี่ยน ความเงียบไม่ใช่การแพ้ แต่มันคือการหยุดส่งพลังงานให้คนที่ไม่เห็นค่า มนุษย์ทุกคนเสพติดการตอบสนอง ข้อความที่มีคนรีบตอบ สายที่มีคนรับทันที ความรู้สึกว่าตัวเองยังสำคัญ ยังมีอิทธิพลต่อใครบางคน และเมื่อคุณเคยเป็นคนที่ทักก่อนเสมอ ถามก่อนเสมอ แคร์ก่อนเสมอ อธิบายก่อนเสมอ คุณกำลังทำให้เขาชินกับสิ่งหนึ่งโดยไม่รู้ตัว นั่นคือ ไม่ว่าเขาจะทำอะไร คุณก็ยังอยู่ตรงนั้น แต่วันที่คุณเงียบ วันที่คุณไม่ทัก วันที่คุณไม่อธิบาย วันที่คุณไม่ไล่ตาม สมองของเขาจะเริ่มสะดุด สมองมนุษย์เกลียดช่องว่างและความไม่แน่นอน ในทางจิตวิทยา สิ่งที่ทำให้คนคิดถึงมากที่สุด ไม่ใช่การให้ความรักเต็มร้อย แต่คือการหายไปอย่างมีนัยยะ เพราะเมื่อคุณเงียบ สมองของอีกฝ่ายจะเริ่มตั้งคำถามทันทีว่า เขาหายไปไหน เราทำอะไรผิดหรือเปล่า หรือเขาไม่แคร์เราแล้ว หรือมีใครใหม่เข้ามาแทนที่ คำถามเหล่านี้จะวนซ้ำวนไป วนมาจนกลายเป็นความโหยหา ยิ่งคุณไม่อธิบาย เขายิ่งคิดเอง และการคิดเองมักจะรุนแรงกว่าความจริงเสมอ ทำไมยิ่งเงียบ เขายิ่งไล่ตาม เพราะคุณกำลังเปลี่ยนสถานะจากคนที่พร้อมเสมอ เป็นคนที่ไม่สามารถคาดเดาได้ มนุษย์ไม่ตื่นเต้นกับสิ่งที่แน่นอน แต่จะถูกดึงดูดอย่างรุนแรงโดยสิ่งที่ไม่รู้ ไม่แน่ใจ ไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อคุณเคยตอบตลอด และวันหนึ่งคุณเงียบ คุณไม่ได้หายไปเฉยๆ แต่คุณกำลังส่งสัญญาณว่า คุณไม่ใช่ศูนย์กลางชีวิตฉันอีกต่อไป และนั่นคือสิ่งที่กระแทกอีโก้ของอีกฝ่ายแรงที่สุด ความเงียบทำให้เขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่เคยมองข้าม ตอนคุณอยู่เขาไม่รู้สึกอะไร ตอนคุณให้เขาคิดว่าเป็นเรื่องปกติ แต่พอคุณหยุด พอคุณเงียบ พอคุณไม่วิ่งตาม เขาจะเริ่มรู้สึกถึงการขาด และมนุษย์จะไม่รู้คุณค่าของสิ่งใด จนกว่าจะเสี่ยงเสียมันไป ความเงียบจึงไม่ใช่การแก้แค้น ไม่ใช่การเล่นเกม แต่คือการเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้รู้ว่าชีวิตที่ไม่มีคุณมันเป็นยังไง จำไว้ให้ขึ้นใจ คนที่นิ่งได้คือคนที่ควบคุมเกมได้ คุณไม่จำเป็นต้องพูดให้เขาเข้าใจ อธิบายให้เขาเห็นค่า วิ่งไล่เพื่อพิสูจน์ตัวเอง เพราะคนที่ใช่จะรู้สึกถึงการหายไปของคุณทันที และคนที่เริ่มไล่ตาม ไม่ใช่เพราะคุณพูดเก่ง แต่เพราะคุณหยุดพูด
ข้อที่ สอง ความเงียบทำให้เขาเริ่มกลัวการสูญเสีย และความกลัวนี่แหละ คือแรงผลักที่รุนแรงที่สุด ถ้าข้อแรกคือการดึงอำนาจคืนมา ข้อนี้คือช่วงเวลาที่จิตใจของอีกฝ่ายเริ่มสั่น เพราะมนุษย์ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความรักอย่างเดียว แต่ถูกควบคุมด้วยอารมณ์หนึ่งที่ทรงพลังมากกว่า นั่นคือ ความกลัวที่จะสูญเสีย ทำไมตอนคุณพยายามเขากลับเฉย แต่พอคุณเงียบเขากลับกระวนกระวาย คำตอบอยู่ตรงนี้ สมองมนุษย์จะไม่ตื่นตัวกับสิ่งที่ มีให้ตลอด เรียกเมื่อไหร่ก็มา มั่นใจว่ายังไงก็ไม่หายไปไหน เพราะเมื่อความแน่นอนเกิดขึ้น คุณจะถูกจัดอยู่ในหมวด ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรักษา แต่ทันทีที่คุณเงียบ ทันทีที่คุณหาย ทันทีที่คุณไม่ตอบสนองเหมือนเดิม ระบบเตือนภัยในสมองของเขาจะทำงานทันที ความเงียบเท่ากับสัญญาณอันตรายทางอารมณ์ ในทางจิตวิทยา เมื่อสมองรับรู้ว่า บางสิ่งที่เคยอยู่ อาจไม่อยู่ต่อไป อะมิกดาลาหรือศูนย์ความกลัวจะถูกกระตุ้น และมันจะส่งสัญญาณว่า เรากำลังจะเสียอะไรบางอย่าง เราควบคุมสถานการณ์ไม่ได้แล้ว เราอาจถูกทิ้งโดยไม่ทันตั้งตัว ความรู้สึกนี้รุนแรงกว่าคิดถึงหลายเท่า เพราะมันไม่ใช่ความหวาน แต่มันคือความหวาดกลัว และความกลัวคืออารมณ์ที่ทำให้คนลงมือทำได้เร็วที่สุด เขาไม่ได้คิดถึงคุณเพราะคุณดี แต่เพราะเขาเริ่มไม่มั่นใจว่าคุณจะยังอยู่ นี่คือความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับ คนจำนวนมากไม่ได้อยากได้คุณตอนคุณอยู่ แต่อยากได้คุณคืนตอนคุณกำลังจะหายไป เพราะตอนนั้นเขาเริ่มนึกถึงช่วงเวลาที่คุณเคยอยู่ข้างเขา ความสบายใจที่เคยได้รับ การมีคนหนึ่งที่พร้อมเสมอ และสิ่งที่เคยมองข้ามจะถูกยกขึ้นมาเป็นของมีค่าทันที ความเงียบทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง เมื่อคุณไม่ทัก ไม่ง้อ ไม่เรียกร้อง ไม่อธิบาย เขาจะเริ่มถามตัวเองว่า หรือเราจะทำพลาดไปไหม หรือเราควรดูแลเขาดีกว่านี้ หรือเขาจะไม่กลับมาแล้วจริงๆ คำถามเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของการไล่ตามจากข้างใน ไม่ใช่เพราะคุณบังคับ แต่เพราะจิตใจของเขาทนความไม่แน่ใจไม่ได้ ยิ่งคุณนิ่ง เขายิ่งคิดเอง และการคิดเองมักจะเจ็บกว่าความจริง คุณไม่ต้องพูดว่าฉันเสียใจ คุณไม่ต้องพูดว่าฉันเจ็บ คุณไม่ต้องพูดว่าฉันจะไปแล้วนะ แค่คุณนิ่ง แค่คุณไม่อยู่เหมือนเดิม สมองของเขาจะสร้างเรื่องราวขึ้นมาเอง และส่วนใหญ่มักจะจบลงด้วย เรากำลังจะเสียเขาไปจริงๆ และเมื่อความกลัวนี้สะสมมากพอ มันจะเปลี่ยนเป็นการกระทำ นี่คือเหตุผลที่เขาเริ่มไล่ตาม เริ่มทัก เริ่มถาม เริ่มแสดงออก ไม่ใช่เพราะคุณพูดเก่งขึ้น แต่เพราะคุณหยุดพยายาม จำไว้ให้ขึ้นใจ คนที่กล้าหยุดคือคนที่ทำให้อีกฝ่ายกลัวได้ และคนที่กลัวจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เสียสิ่งนั้นไป
ข้อที่ สาม ความเงียบทำให้คุณกลายเป็นสิ่งที่สมองเขาควบคุมไม่ได้ และมนุษย์จะหมกมุ่นกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เสมอ สิ่งหนึ่งที่มนุษย์แทบทนไม่ได้เลย ไม่ใช่ความเหงา ไม่ใช่การถูกปฏิเสธ แต่คือ การสูญเสียการควบคุม ก่อนหน้านี้เขาควบคุมความสัมพันธ์ได้ทั้งหมด ทักเมื่ออยากทัก หายเมื่ออยากหาย ให้ความสำคัญเท่าที่เขาอยากให้ มั่นใจว่าคุณยังอยู่ตรงนั้นเสมอ คุณอาจไม่รู้ตัว แต่คุณเคยอยู่ในตำแหน่งที่อีกฝ่ายคาดเดาคุณได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และนั่นคือจุดที่เสน่ห์ค่อยๆหายไป วันที่คุณนิ่ง เท่ากับวันที่สมองเขาเริ่มเสียสมดุล ทันทีที่คุณไม่ตอบสนองเหมือนเดิม ไม่อธิบาย ไม่เรียกร้อง ไม่แสดงอารมณ์ สมองของเขาจะเริ่มรู้สึกว่า มีบางอย่างผิดปกติ และสิ่งที่ผิดปกติคือ คุณไม่ได้อยู่ในระบบควบคุมของเขาอีกต่อไป ในทางจิตวิทยา สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เท่ากับสิ่งที่ใช้พลังสมองมากที่สุด มนุษย์จะไม่หมกมุ่นกับคนที่เดาง่าย อ่านออก รู้ว่าคิดอะไร แต่จะหมกมุ่นอย่างรุนแรงกับคนที่ เปลี่ยนไป ไม่แสดงออก ไม่ให้คำอธิบาย เพราะสมองต้องพยายามแก้ปริศนา และยิ่งแก้ไม่ได้ ยิ่งคิด ยิ่งคิด ยิ่งวน ทำไมเขาถึงเริ่มคิดถึงคุณทั้งวัน ไม่ใช่เพราะคุณน่ารักขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณพูดดีขึ้น แต่เพราะคุณกลายเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ คุณกำลังคิดอะไรอยู่ คุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณยังแคร์อยู่ไหม หรือคุณกำลังจะเดินออกไปจริงๆ คำถามเหล่านี้จะวิ่งวนในหัวเขา โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ความเงียบทำลายภาพจำเดิมที่เขาเคยมีเกี่ยวกับคุณ ก่อนหน้านี้ คุณคือคนที่พร้อม เข้าใจ ยอม อธิบายทุกอย่าง แต่เมื่อคุณนิ่ง ภาพนั้นจะพังทันที และเมื่อภาพพัง สมองจะพยายามดึงคุณกลับไปอยู่ในรูปแบบเดิม นั่นคือจุดที่เขาเริ่มทัก เริ่มถาม เริ่มพยายาม เริ่มไล่ตาม คุณไม่ได้หายไป คุณแค่ไม่อยู่ในบทบาทเดิมอีกต่อไป นี่คือจุดที่ทรงพลังที่สุดของความเงียบ คุณไม่ได้งอน คุณไม่ได้เล่นเกม คุณไม่ได้ประชด คุณแค่หยุดเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจเกินไป และเมื่อความสบายใจหายไป ความโหยหาจะเข้ามาแทน จำประโยคนี้ไว้ให้ดี คนที่อ่านคุณไม่ออก จะเริ่มหมกมุ่นกับคุณทันที ความเงียบไม่ใช่การหาย แต่มันคือการย้ายตำแหน่งจากคนที่ถูกมองข้าม เป็นคนที่ถูกคิดถึง
ข้อที่ สี่ ความเงียบทำให้สมองเขาประเมินคุณค่าใหม่ และสิ่งที่เคยได้มาง่าย จะกลายเป็นของมีค่าทันที มนุษย์ไม่ได้ให้คุณค่ากับคนตามความดี ความทุ่มเท หรือความจริงใจอย่างเดียว แต่ให้คุณค่าตามสิ่งหนึ่งที่ทรงพลังมากกว่า นั่นคือ ความยากในการได้มา ก่อนหน้านี้คุณเข้าถึงง่ายเกินไป พร้อมเกินไป อยู่ตรงนั้นเสมอ สมองของเขาจึงจัดคุณไว้ในหมวด มีอยู่แล้วไม่ต้องรักษา ความเงียบคือการเพิ่มมูลค่าโดยไม่ต้องอวด ทันทีที่คุณนิ่ง ไม่เรียกร้อง ไม่ขอคำอธิบาย ไม่พยายามดึงความสนใจ สมองของเขาจะเริ่มทำงานใหม่ มันจะถามตัวเองว่า หรือสิ่งนี้จะไม่ใช่ของเราต่อไปแล้วหรือ หรือเราจะเสียเขาไปจริง ๆ หรือ หรือเขามีคุณค่ามากกว่าที่เราคิด และเมื่อสมองต้องประเมินใหม่ คุณค่าจะถูกปรับขึ้นอัตโนมัติ สิ่งที่ได้มาง่ายจะถูกมองว่าธรรมดา สิ่งที่เริ่มจะเสียไปจะถูกมองว่าพิเศษ นี่คือกฎพื้นฐานของจิตวิทยามนุษย์ คุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเอง ไม่ต้องเก่งขึ้น ไม่ต้องดีขึ้น แค่คุณหยุดทำให้เขาได้คุณมาง่าย ๆ ความเงียบทำให้เขาเริ่มเปรียบเทียบ เมื่อคุณหายไปจากจุดเดิม เขาจะเริ่มเปรียบเทียบโดยไม่รู้ตัว คนอื่นให้ความรู้สึกนี้ไม่ได้ คนอื่นไม่เข้าใจเท่านี้ คนอื่นไม่อยู่ตรงนี้เหมือนคุณ และการเปรียบเทียบคือขั้นตอนก่อนการยึดติด ทำไมเขาถึงเริ่มพยายามมากขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณขอ ไม่ใช่เพราะคุณบอก แต่เพราะสมองเขาเริ่มคิดว่า ถ้าไม่รีบทำอะไรบางอย่าง เราอาจเสียของมีค่านี้ไป เมื่อคุณค่าในรัวเขาสูงขึ้น พฤติกรรมจะเปลี่ยนตามทันที จากเฉย ตรอสนใจ จากหาย ตรอกลับมา จากไม่รีบ ตรอกลัวไม่ทัน ความเงียบทำให้คุณหลุดจากการเป็นตัวเลือกสำรอง ตอนคุณพยายามมาก คุณอยู่ในตำแหน่งที่เขาเลือกเมื่อสะดวก แต่เมื่อคุณนิ่ง คุณจะหลุดจากตำแหน่งนั้นทันที เพราะคนเราไม่กล้าเอาของมีค่าไปวางไว้ในหมวด เดี๋ยวค่อยเอา
จำประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจ คนที่เข้าถึงยากขึ้นจะถูกยกคุณค่าสูงขึ้นเสมอ ความเงียบไม่ได้ทำให้คุณหายค่า แต่มันทำให้เขาเพิ่งรู้ว่าคุณมีค่าแค่ไหน
ข้อที่ ห้า ความเงียบทำให้เขาผูกพันลึก เพราะสมองสร้างสายใยทางอารมณ์ด้วยตัวเอง หลายคนเข้าใจผิดว่า การผูกพันเกิดจากการดูแล การพูดดี การอยู่ข้างๆตลอดเวลา แต่ในความจริงทางจิตวิทยา ความผูกพันที่ลึกที่สุด มักเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า การลงทุนทางอารมณ์ และความเงียบคือเครื่องมือที่ทำให้อีกฝ่ายต้องลงทุนทางอารมณ์โดยไม่รู้ตัว เมื่อคุณนิ่ง สมองเขาเริ่มทำงานแทนคุณ ก่อนหน้านี้คุณเป็นฝ่ายคิด คุณเป็นฝ่ายแคร์ คุณเป็นฝ่ายกังวล แต่เมื่อคุณเงียบ บทบาทเหล่านั้นจะย้ายไปอยู่ฝั่งเขา เขาเริ่มคิดถึงคุณ เขาเริ่มกังวลว่าคุณจะหายไป เขาเริ่มย้อนทบทวนคำพูด การกระทำ ทุกครั้งที่สมองเขาทำงานเกี่ยวกับคุณ เขากำลังผูกพันกับคุณเพิ่มขึ้นทีละนิด กฎลับของจิตวิทยา คนจะผูกพันกับสิ่งที่ตัวเองลงทุนมากกว่าเสมอ ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาง่าย แต่คือสิ่งที่ต้องใช้เวลา ใช้พลังใจ ใช้ความพยายาม และความเงียบบังคับให้เขาใช้ใจกับคุณ ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าคุณสำคัญขึ้น ทั้งที่คุณไม่ทำอะไรเลย เพราะสมองเขาเชื่อมโยงว่า สิ่งที่ทำให้เราคิดเยอะต้องเป็นสิ่งที่สำคัญ นี่คือกลไกอัตโนมัติของมนุษย์ ยิ่งเขาคิดถึงคุณนาน ยิ่งเขาเสียพลังใจ ยิ่งเขากังวล สมองจะยิ่งตอกย้ำว่า คนนี้มีความหมายกับเรา ความเงียบสร้างความผูกพันแบบที่คำพูดทำไม่ได้ คำหวาน การง้อ การอธิบาย ทั้งหมดทำให้เขาสบายใจ แต่ไม่ทำให้เขาลงทุน ความสบายใจไม่สร้างพันธะ แต่ความไม่แน่ใจต่างหากที่สร้างสายใย เขาไม่ได้แค่คิดถึงคุณ แต่เริ่มผูกตัวเองเข้ากับคุณ ในช่วงนี้คุณอาจสังเกตได้ว่า เขาทักมาถี่ขึ้น เขาถามมากขึ้น เขาพยายามเชื่อมต่อมากขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณเรียกร้อง แต่เพราะเขารู้สึกว่าถ้าไม่ทำ เขาจะเสียคุณไป และเมื่อคนเรากลัวเสีย ความผูกพันจะยิ่งลึก จำประโยคนี้ไว้ คนที่คิดถึงคุณด้วยตัวเอง จะผูกพันกับคุณลึกกว่าคนที่คุณพยายามทำให้คิดถึง ความเงียบไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์เย็นลง แต่มันย้ายภาระทางอารมณ์ จากคุณไปที่เขา ข้อที่ หก ความเงียบทำให้เขาเชื่อว่า คุณอาจไปจริง ๆ และความเชื่อนี้จะบังคับให้เขาเลือก มีความแตกต่างใหญ่มากระหว่าง เขาหายไปเฉยๆ เดี๋ยวก็กลับมา กับ เขาอาจจะไปจริง และไม่ย้อนกลับมาอีก ก่อนหน้านี้ไม่ว่าคุณจะงอน จะเงียบ จะเสียใจแค่ไหน ในใจลึกๆของเขายังมีความคิดหนึ่งเสมอว่า เดี๋ยวเขาก็กลับมาเหมือนเดิม และตราบใดที่ความคิดนี้ยังอยู่ เขาจะไม่รีบ ไม่จริงจัง ไม่ตัดสินใจ แต่ความเงียบแบบที่ไม่เรียกร้องจะเปลี่ยนทุกอย่าง ความเงียบมีหลายแบบ แต่ความเงียบที่ทรงพลังที่สุดคือ ความเงียบที่ไม่มีอารมณ์ ไม่มีคำอธิบาย และไม่มีความพยายาม คุณไม่ได้ประชด คุณไม่ได้อ้อน คุณไม่ได้ง้อ คุณแค่ หยุดยืนอยู่ตรงที่เดิม และนั่นทำให้สมองของเขาเริ่มตีความใหม่ว่า นี่ไม่ใช่อาการงอน นี่คือการเดินออกไป เมื่อสมองเชื่อว่าอาจเสียไปตลอด สัญชาตญาณจะเข้าควบคุมทันที มนุษย์จะปล่อยของไปตราบใดที่ยังคิดว่าเรียกคืนได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ สมองเริ่มเชื่อว่า ถ้าไม่ทำอะไรตอนนี้ เราจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว โหมดปกติจะดับ โหมดเอาตัวรอดจะเปิด นี่คือเหตุผลที่เขาเริ่มจริงจังขึ้นแบบเห็นได้ชัด คุณจะเริ่มเห็นสัญญาณเหล่านี้ เขาไม่เล่นเกมอีกต่อไป เขาไม่หายง่าย ๆ เหมือนเดิม เขาเริ่มพูดถึงอนาคต เขาเริ่มถามว่าคุณคิดยังไงจริง ๆ ไม่ใช่เพราะคุณกดดัน แต่เพราะเขากลัวว่าถ้าไม่ชัดเจน คุณจะไม่รอ ความเงียบบีบให้เขาต้องเลือก ก่อนหน้านี้เขาสามารถเก็บคุณไว้ แต่ไม่ต้องรับผิดชอบ ไม่ต้องตัดสินใจ แต่เมื่อคุณเงียบ เมื่อคุณไม่อยู่ให้เดาได้ เขาจะรู้ว่าถ้าไม่เลือกตอนนี้ เขาจะเลือกจากไปแทนเรา และมนุษย์จะไม่ปล่อยของมีค่าโดยไม่พยายามครั้งสุดท้าย จุดนี้สำคัญมาก อย่าทำลายพลังของความเงียบด้วยความใจอ่อน หลายคนพลาดตรงนี้ เพราะพออีกฝ่ายเริ่มจริงจัง เริ่มทัก เริ่มแสดงออก ก็รีบกลับไปเป็นคนเดิม รีบอธิบาย รีบแคร์ รีบวิ่งเข้าไปหา และทันทีที่คุณทำแบบนั้น สมองเขาจะสรุปว่า อ๋อ เขายังไม่ไปไหนจริง ๆ พลังทั้งหมดจะหายไปทันที จำประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจ คนจะจริงจังก็ต่อเมื่อเขาเชื่อว่าคุณอาจไม่รอ ความเงียบไม่ใช่การทำร้ายใคร แต่คือการบอกว่าคุณมีขอบเขต และคุณพร้อมจะเดินต่อหากไม่ถูกเลือก
ข้อที่ เจ็ด เมื่อเขาเริ่มไล่ตามและโหยหา สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่ากลับไปเป็นคนเดิม
จุดที่คนส่วนใหญ่พลาดที่สุดไม่ใช่ตอนที่ถูกเมิน แต่คือตอนที่อีกฝ่ายกลับมา เพราะทันทีที่เขาเริ่มทัก เริ่มแสดงออก เริ่มกลัวเสียคุณไป ใจของคุณจะสั่น ความหวังจะกลับมา และคุณอาจเผลอ ยอมทุกอย่างอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว และนั่นคือจุดที่คุณค่าจะพังทันที จำให้ขึ้นใจ สิ่งที่ทำให้เขาโหยหาไม่ใช่การหายไป แต่คือภาพใหม่ของคุณที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ ถ้าวันหนึ่งคุณกลับไปเป็นคนที่ พร้อมตลอด เข้าใจตลอด ยอมตลอด อธิบายทุกอย่าง สมองเขาจะเรียนรู้ทันทีว่า ไม่ต้องพยายามก็ได้ เขาจะอยู่เอง และวงจรเดิมจะกลับมา เมื่อเขาไล่ตาม คุณต้องช้าลง ไม่ใช่เร็วขึ้น ความผิดพลาดใหญ่ที่สุดคือ พอเขากลับมา คุณกลับตอบเร็วกว่าเดิม ให้มากกว่าเดิม แสดงออกแรงกว่าเดิม สิ่งที่ถูกต้องคือ รักษาจังหวะที่นิ่ง แต่มีขอบเขต ตอบแต่ไม่รีบ คุยแต่ไม่อธิบายยืดยาว เปิดใจแต่ไม่เปิดทั้งหมด ให้เขารู้ว่าคุณไม่ได้หาย แต่คุณก็ไม่พร้อมจะกลับไปอยู่ในตำแหน่งเดิม คุณค่าไม่ได้อยู่ที่เขาเลือกคุณ แต่อยู่ที่คุณเลือกตัวเอง จุดนี้คือหัวใจของทุกอย่าง ความเงียบที่ทรงพลังไม่ใช่ความเงียบเพื่อให้เขากลับมา แต่คือความเงียบที่ทำให้คุณรู้ว่า ถ้าเขาไม่เลือก เราก็ยังมีตัวเอง และเมื่อคุณมีจุดยืนแบบนี้ พลังจะเปลี่ยนทันที คนจะโหยหา คนจะไล่ตาม เมื่อเขารู้ว่าคุณไม่ได้ต้องการเขาเพื่ออยู่รอด ความต้องการทำให้คนอึดอัด แต่ความมั่นคงดึงดูดอย่างรุนแรง ถ้าเขารู้ว่าคุณโอเคแม้ไม่มีเขา เขาจะเริ่มพยายามรักษาคุณไว้ คุณไม่ได้ชนะ เพราะคุณเงียบเก่งหรือเล่นเกมเก่ง คุณชนะ เพราะคุณหยุดลดคุณค่าตัวเองเพื่อใครบางคน ความเงียบไม่ใช่อาวุธ แต่คือกระจกที่สะท้อนให้เขาเห็นว่า คนที่เดินออกมาได้ คือคนที่คุณไม่ควรมองข้ามตั้งแต่แรก สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ทำให้ใครบางคนโหยหา ไม่ใช่เพราะคุณพยายามมากพอ แต่เพราะคุณหยุดพยายามกับคนที่ไม่เห็นค่า ความเงียบไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การแพ้ และไม่ใช่การเล่นเกม มันคือการบอกตัวเองว่า เราจะไม่ลดคุณค่าของตัวเองเพื่อให้ใครอยู่ต่อ ทั้งเจ็ดจิตวิทยาที่คุณฟังมา ไม่ได้สอนให้คุณทำร้ายใคร แต่มันสอนให้คุณยืนในจุดที่คุณไม่ต้องขอความรัก ถ้าเขากลับมา ให้เขากลับมาเพราะเขากลัวเสียคุณไปจริงๆ ไม่ใช่เพราะคุณง้อจนเขาสงสาร และถ้าเขาไม่กลับมา นั่นแปลว่า เขาไม่เคยคู่ควรกับความนิ่งของคุณตั้งแต่แรก จำไว้ให้ดี คนที่กล้าเดินออกมาอย่างสงบ คือคนที่น่ากลัวที่สุดในความสัมพันธ์ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณฉุกคิด กดไลค์ กดติดตาม และเก็บความนิ่งนี้ไว้เป็นพลังของตัวเอง เพราะบางครั้ง คนที่ใช่จะไล่ตามคุณ ก็ต่อเมื่อคุณหยุดไล่ตามเขา